ได้ยินไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อคุณครูดวงกมลรักษาเมืองนะคะ สำหรับวันนี้มาสอนในรายวิชา การขายออนไลน์นะคะ ซึ่งวิชาการขายออนไลน์นี้เราจะมีอยู่ทั้งหมด หก หน่วยด้วยกันนะคะ ซึ่ง หก หน่วยนี้มีเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการขายออนไลน์นะคะ วิชาการขายออนไลน์นี้เป็นวิชาที่ฝึกทักษะเราให้กล้าแสดงออกและที่สำคัญนะคะ วิชานี้ยังฝึกให้เรารู้จักการทำอาชีพเสริมนะคะ วิชาการขายออนไลน์จะเป็นเล่มแบบนี้นะคะ ทุกคนมีหนังสือใช่ไหมอ่ะถ้ามีหนังสือนะคะ เข้าไปตามครูเลยนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่าในแต่ละหน่วยเราทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ซึ่งหน่วยที่หนึ่งจะเกี่ยวกับหลักการขายออนไลน์นะคะ ซึ่งหลักการขายออนไลน์นี้จะมีความหมาย ตามที่ผู้แต่ง แต่ละคนจะพูดไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้การขายออนไลน์เราเปิดหนังสือไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การขายออนไลน์หลักการขายออนไลน์และความเป็นมาของการขายออนไลน์ การขายออนไลน์นี้จะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะคะ เริ่มจากการขายโดยการโอนเงิน ซึ่งเกี่ยวกับการใช้อิเล็กทรอนิกส์ทางด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเกิดขึ้นในครั้งแรกของโลกที่อาจารย์พูดไปเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย อะไร สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ เป็นการทำธุรกรรมทางการค้าให้องค์กรที่เกี่ยวกับการทำอิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์ก็คืออะไร อิเล็กทรอนิกส์ก็คือเครื่องมือสื่อสาร คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก นะคะ หรือโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ความหมายของการขายออนไลน์เราดูไปตามสไลด์ที่อาจารย์ให้เลยนะคะ ความหมายของการขายออนไลน์ก็คือการนำสินค้าไปประกาศขายตามเว็บไซต์ หรือตาม Marketing Page นะคะ หรือว่าเราจะโพสต์ตาม Facebook สร้างกลุ่ม สร้างเพจยังไงก็ได้นะคะ สร้างออกมานะคะ เพื่อสิ่งที่เราสร้างสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายนะคะอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะสร้างนะคะ เรามารู้ก่อนว่าลูกค้าของเราคือใคร เราจะขายอะไรนะคะ ทุกคนอาจารย์รู้นะคะ อาจจะขี้อายหน่อยนิดนึง อาจจะไม่กล้าขายนะคะ แต่มาเราจะเดินไปด้วยกัน เราจะเดินไปพร้อมกันนะคะ หน่วยที่หนึ่งว่ายังไงบ้างนะคะ หน่วยที่หนึ่งดูตามสไลด์ที่อาจารย์ให้นะคะ เรามาดูว่าความสำคัญของการขายออนไลน์เป็นยังไงนะคะ ความสำคัญของการขายออนไลน์จะมีไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายนะคะ การซื้อขายที่สะดวก สะดวกยังไงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายความหมายให้ฟังนะคะ แล้วก็ข้อที่สองจะเป็นนะคะ ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือนะคะ ใครไม่มีโทรศัพท์มือถือบ้างในห้องเราต้องมีทุกคนอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าทุกคนมีโทรศัพท์มือถือสินค้าเข้าถึงเร็วไหม เร็ว ทุกคนมี Facebook ทุกคนมี ไอ จี มี ไลน์ นะคะ ทุกอย่างสามารถมาหาเราเร็วไหม เราสังเกตไหมว่าเวลาเราเล่น Facebook อะเล่น Facebook ตืดตืดตืดหาเอ๊ะมีใครแชทหาไหมนะ แต่เราสังเกตไหมว่าอยู่ดีๆก็มีเพจสินค้าตัวหนึ่งปุ๊บขึ้นมา เหมือนรู้ใจเราเลย เหมือนรู้ใจเราว่าอุ๊ยเราอยากซื้อตัวนี้เราอยากได้ตัวนี้นะคะ สินค้าตัวนั้นก็จะปึ้งขึ้นมาเลย แล้วเราก็จะเห็นสินค้าตัวนั้น ทีนี้พอเราเห็นแล้วเราก็จะเกิดการ อะไรคะ ตัดสินใจซื้อเลยไหม ไม่นะคะ เราก็จะเกิดการอยากลอง อยากคิด อยากเห็นว่าสินค้าตัวนี้ดีไหมไม่ดีนะคะ ตัวนี้ก็คือเทคโนโลยีช่วยให้ขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว ขยายตัวอะไร ขยายตัวสินค้า ขยายตัวร้าน ขยายตัวเกี่ยวกับเราเองนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อที่สามกัน ข้อที่สามว่าไงคะ ข้อที่สามเป็นช่องทางใหม่สำหรับผู้ประกอบการ เป็นช่องทางใหม่ยังไงนะคะ ทุกคนอาจจะรู้ว่า ถ้าคำว่าผู้ประกอบการเราคิดยังไงคะ ผู้ประกอบการเราจะคิดว่าร้านค้าเจ้าของธุรกิจใช่ไหมนะคะ แต่นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางใหม่สำหรับผู้ประกอบการ ไม่กำหนดเพศ ไม่กำหนดอายุ ไม่จำเป็นต้องอุ้ยจบปริญญาตรีอุ้ยต้องมีเงินหนึ่งล้านบาทอุ้ยต้องมีพ่อแม่ทำธุรกิจไว้ให้นะคะ ตรงนี้ไม่จำเป็นเลยเราสามารถขายได้นะคะ ขอแค่หนึ่ง เรารู้เราเห็นเราอยากรู้จักและเราเป็นได้ นะคะ รู้เห็นอยากรู้จักเราเป็นไปได้จำไว้นะคะอาทีนี้มาดูข้อที่สี่กัน วิธีที่ดีในการสร้างแบรนด์เพื่อให้เป็นที่รู้จัก เอ๊ะเราจะสร้างแบรนด์เพื่อให้เป็นที่รู้จักยังไง เราต้องแต่งหน้าสวยๆหรอ เราจะต้องตกแต่งร้านสวยๆหรอ ไม่ใช่นะคะ บางคนอะ เราเคยดูพิมรี่พายไหมอืมพิมรี่พายแต่งหน้าสวยไหม ไม่เลยนะคะ บางครั้งก็เออเอาสวยสวยแหละ บางครั้งก็แต่งหน้าแบบติ๊งต้องต้องอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ บางครั้งก็แต่งแบบ ยังไงล่ะ แต่งให้คนแบบฮิตเอออยากรู้จักอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งนี่เป็นการเป็นวิธีที่ดีในการสร้างแบรนด์ให้ทุกคนรู้จักคำว่าแบรนด์ตัวนี้จะเกี่ยวกับเรา จะเกี่ยวกับ สินค้าของเรานะคะ เป็นเทคนิคของเรานั่นเองนะคะ นี่คือความสำคัญของการขายออนไลน์นะคะ ไม่ยากหรอก ขอแค่พวกเรากล้ากล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่อยาก กล้าที่จะยอมรับ กล้าที่จะยอมรับมัน <laughs> เป็นเพลงนะคะอ่ะทีนี้นะคะอ่ะกล้าอีกอย่างหนึ่งกล้าเข้าหาครู คุณครูชื่ออะไรจำได้ไหมใช่ไหมจำได้เนาะทักแชทมาหาครูได้นะคะ ช่วงที่เราเรียนออนไลน์นี้ อ่ะทีนี้นะคะ เราดูในหนังสือนี่เลยเนาะดูหนังสือควบคู่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้เปิดตามสไลด์ที่อาจารย์ส่งให้ มันก็จะไม่มีคำอธิบายเนาะทีนี้มาดูในหนังสือจะอยู่ที่หน้าเก้านะคะ ดูที่หน้าเก้าเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ องค์ประกอบของการขายออนไลน์นะคะ องค์ประกอบของการขายออนไลน์นั้นเป็นยังไงนะคะ เราลองอ่านไปด้วยนะคะ จะให้เวลาสองนาทีหนึ่งนาทีอะหนึ่งนาทีลองอ่านซิว่า องค์ประกอบของการขายออนไลน์ การสร้างเว็บไซต์เป็นยังไงนะคะอ่ะ อาจารย์จะให้พวกเราอ่านนะคะ อืมเดี๋ยวคลิปแรกวันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อไปเดี๋ยวอาจจะอาจจะมีการขอเพลงด้วยนะคะอาจจะมีการ เปิดเพลงให้ฟังในขณะที่เราอ่านเนาะอาจารย์ก็จะดูเหมือนกัน อ่ะ เนาะอ่านแล้วนะคะหรือเอากลับไปอ่านที่หลังก็ได้นะคะมาดูผลิตภัณฑ์ตัวแรกจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์นี้อ่ะจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์นั้นก็คือสินค้านั่นเองสินค้าก็จะมีอยู่สามประเภทจริงๆจะมีสามประเภทนะไม่ใช่สองนะ อ่ะสามประเภทมีอะไรบ้างหนึ่งสินค้าอุปโภค สินค้าอุปโภคเป็นยังไงเดี๋ยวให้ทำเป็นการบ้านเนาะ สอง สองอะไรสองสินค้าบริโภคอุปโภคกับบริโภคไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกันยังไงอ่ะ อืม อันเนี้ย กระจกเก่านิดนึง กระจกอาจารย์นะคะเป็นสินค้าอุปโภคหรือบริโภคนะคะเป็นสินค้าของใช้ถ้าเป็นสินค้าของใช้แล้วเรากินได้ไหมเรากินกระจกได้ไหมไม่ได้นะคะถ้าไม่ได้แล้วสินค้าอุปโภคกับบริโภคเป็นสินค้าเดียวกันไหมคะไม่ใช่นะคะจะต้องเป็นสินค้าคนละแบบนะคะ อ่ะทีนี้ อุปโภคบริโภคแล้วก็เป็นสินค้าอุตสาหกรรมสินค้าอุตสาหกรรมง่ายๆเลยนะคะสินค้าอุตสาหกรรมก็คือสินค้าที่มีการรับประกันสินค้าอ่ะ อย่างเช่น กระเป๋า อุ้ย อย่างเช่นนี่กระเป๋าของอาจารย์นะคะกระเป๋านี้เป็นสินค้าใช้ก็จริงแต่ถือว่าเป็นสินค้าอุตสาหกรรมด้วยนะคะเพราะอะไรเพราะมีการรับประกันด้วยสวยไหมคะนี่กระเป๋าตัวนี้ ใบนี้ท่านผู้แทนฝากให้นะคะท่านผู้แทนซื้อให้คุณแม่บ่ายของเราซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดของอาจารย์นะคะสวยเนาะทีนี้ อ่ะ พวกเรารู้จักสินค้าหรือผลิตภัณฑ์แล้วนะคะที่เกี่ยวกับ หก พี นะคะตัวที่สองก็จะเป็นราคานะคะราคาจะมีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งอันนี้เราค่อยอธิบายครั้งต่อไปเนาะ ต่อมาตัวที่สามจะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายช่องทางการจัดจำหน่ายก็คือสถานที่ที่เราไปส่งสถานที่ที่เราเดินทางไปส่งสินค้านั่นเองนะคะการส่งเสริมการตลาดนะคะการส่งเสริมการตลาดจะเยอะหน่อย การส่งเสริมการตลาดก็จะมีหนึ่งส่งเสริมการขายส่งเสริมการตลาดจะไม่ใช่การลดแลกแจกค่ะการส่งเสริมการตลาดการส่งเสริมการตลาดเราจะอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นการลดแลกแจกแถมนะคะการลดแลกแจกแถมจะเป็นหัวข้อย่อยๆของการส่งเสริมการขายการส่งเสริมการตลาดจะมีหนึ่ง อะไรคะมีใครรู้บ้างหนึ่งนะคะการโฆษณา สองการประชาสัมพันธ์สามการส่งเสริมการขายตัวที่สามนี่แหละถึงจะเป็นลดแลกแจกแถมนะคะสี่ อะไรการโฆษณาประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการขายการขายโดยบุคคลการขายโดยบุคคลนั่นก็เหมือนเอาคิดง่ายๆเซลล์นั่นก็คือการขายโดยบุคคลนะคะ ทีนี้ อันที่ห้านะคะตัวที่ห้าเกี่ยวกับการส่งเสริมการขายก็คือการขายทางสื่อออนไลน์นะคะการขายทางสื่อออนไลน์ทีนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมการขายอาจจะเป็นการแชทหาการจัดโปรอะไรสักอย่างก็แล้วแต่นะคะทีนี้มาดูตัวสุดท้ายอ่ะ โอ้ยัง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 ไม่ใช่ก็ตัวสุดท้ายนะคะ การบริการแบบเจาะจงตัวที่ห้าการบริการแบบเจาะจงนะคะการบริการแบบเจาะจงเป็นยังไงการเจาะจงนั่นก็คือการยิงกลุ่มเป้าหมายสมมุติว่าอ่ะ อาจารย์ขายตัวเนี้ย ยืดพวกเราเห็นเป็นอะไรคะ หนังสติ๊กไหมไม่ใช่นะคะเป็นยางนะคะใช้ทำหลับเอ้ยใช้ทำหลับทำอะไรนะคะรวบผมนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายที่เราจะเจาะจงคืออะไรเป็นเด็กแรกเกิดไหม มัดผมเลยเด็กแรกเกิดไม่ใช่นะคะจะเป็นเกมอะไรคนที่มีผมยาวๆนะคะเป็นสาวแล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยทำงานใช้ได้นะคะคนแก่บางท่านก็ใช้ <laughs> อาจารย์เห็นที่หมู่บ้านอาจารย์นะคะอ่ะทีนี้ตัวนี้จะเป็นการบริการแบบแบบอะไรคะแบบเจาะจงนะคะทีนี้เรามาดูข้อสุดท้าย การบริการแบบเจาะจงแล้วก็จะเป็นการรักษาความเป็นส่วนตัวนะคะซึ่งการรักษาความเป็นส่วนตัวพวกเราอ่านดูนะคะอ่านดูตัวในหนังสือเนี่ย คือตัวนี้นะคะอยู่หน้าที่เท่าไหร่ข้อสุดท้ายเลยข้อหกนะคะข้อที่หกอยู่หน้าที่สิบสาม นะคะอ่ะเราก็ดูทำความเข้าใจด้วยว่าการรักษาความเป็นส่วนตัวเป็นยังไงนะคะการรักษาความเป็นส่วนตัวตรงนี้ก็คือ การไปซื้อของเราเคยเข้าเซเว่นไหมเคยเข้าเนาะแล้วทีนี้ตามเซเว่นก็จะมีการรูดบัตรด้วย นะคะการรูดบัตรด้วยแต่การรูดบัตรตรงนี้ก็จะไม่ไม่ระบุเบอร์โทรไม่ระบุบ้านเลขที่นะคะจะบอกแค่ชื่อ นะคะหรือหรือเอาง่ายๆเราอาจจะสับสนเนาะอาจารย์ก็อาจจะอธิบายไกลไปหน่อยเนาะ เอาเราเคยเข้าเซเว่นเนาะเข้าเซเว่นแล้ว พนักงานเซเว่นเวลาจ่ายของเขาจะพูดว่ายังไงคะ อืมเขาจะพูดว่ามี all member ไหมคะลูกค้าถ้าลูกค้ามี all member ไหมคะถ้ามีกดหมายเลขเลยนะคะนี่คือ การเป็นส่วนตัวนะคะอ่ะทีนี้สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คาบแรกที่เรียนเป็นไงบ้างเนาะอาจจะไม่เข้าใจหรือเข้าใจเราสามารถเปิดค่ะสำหรับ เนื้อหาที่อาจารย์อธิบายให้ฟังเบื้องต้นนะคะถ้าเกิดเราไม่เข้าใจยังไงเราสามารถกลับไปฟังใหม่หลายๆรอบได้นะคะกลับไปฟังได้นะคะโอเคงั้นแค่นี้สวัสดีค่ะ
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน